น้ำขึ้นเยอะมากครับวันนี้ ก็หลังจากที่ มีฝนตกหนักมานะครับ ตกมาตั้งแต่เมื่อวานนะครับเมื่อวานวันที่ 21 สิงหาคม 2563 นะครับ แล้วก็จนถึงเมื่อคืนนี้ด้วยนะครับฝนตกตลอดทั้งคืน นะครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ และตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่ บริเวณสะพานข้ามแม่น้ำปายนะครับ ตรงนี้เป็น พื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ สะพานตรงนี้อยู่พื้นที่ บ้านปางหมูหมู่ 1ตำบลปางหมูอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ วันนี้นะครับผม ก็มายืนอยู่ที่จุด ที่ผมเคยมาถ่ายคลิปเมื่อคราวที่แล้วนะครับ วันนี้เรามาดูสถานการณ์น้ำป่านะครับ ครั้งนี้นะครับถือเป็นครั้งที่2ในรอบปีนะครับ ในรอบปีนี้แล้วนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วผมได้มาถ่ายคลิปให้พี่น้องได้รับชมกัน มารอบหนึ่งแล้วนะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่2นะครับ คลิปนี้นะครับผมถ่าย วันนี้วันที่ 22 สิงหาคมนะครับ 2563 นะครับ น้ำขึ้นเยอะมากครับวันนี้ ก็หลังจากที่ มีฝนตกหนักมานะครับ ตกมาตั้งแต่เมื่อวานนะครับเมื่อวานวันที่ 21 สิงหาคม 2563 นะครับ แล้วก็จนถึงเมื่อคืนนี้ด้วยนะครับฝนตกตลอดทั้งคืน นะครับสถานการณ์ก็อย่างที่เห็นนี่แหละครับ น้ำในวันนี้นะครับในครั้งนี้เนี่ย ดูเหมือน ดูไปแล้วจะเยอะกว่าคราวที่แล้วนะครับ นี่ครับ ถ้าใครเป็นคนพื้นที่นะครับ ถ้าได้มายืนอยู่ตรงสะพานนี้นะครับ ก็จะรู้นะครับว่า น้ำนี่ก็ เพิ่มระดับ สูงขึ้นนะครับสูงขึ้น ก็สะพานนี้ก็ มีความสูงอยู่พอสมควรนะครับ มาดูครับ น้ำนี้นะครับไหลมาจากพื้นที่อำเภอปายนะครับ มาจากพื้นที่อำเภอปายอำเภอปางมะผ้าไหลมาเรื่อยๆครับเข้ามาสู่ ตรงบริเวณที่ผมยืนอยู่จุดนี้ก็คือ บริเวณพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ นี่ครับปริมาณน้ำป่าถือว่าเยอะมากเลยทีเดียวนะครับ น้ำนี่ก็จะไหลไปบรรจบลงที่ แม่น้ำสารวิน ในฝั่งประเทศพม่านะครับ นี่ครับ ปริมาณน้ำก็ถือว่าเยอะมากเลยทีเดียวนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะให้ดูอีกฝั่งนะครับ ฝั่งนี้นะครับเป็นฝั่งที่น้ำไหลมาจาก พื้นที่อำเภอปายนะครับ อำเภอปายอำเภอปางมะผ้านะครับไหลมาเรื่อยจนถึง พื้นที่อำเภอเมืองตรงนี้นะครับอย่างที่ผมได้บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ นี่ครับบริเวณตรงนี้ก็มี ต้นไม้ใหญ่มาติดคาสะพานนี้ครับ ก็ติดตั้งแต่ ครั้งที่แล้วครับ ติดตั้งแต่คราวที่แล้วครับ ก็ยังคาอยู่นี่ครับมันเป็นต้นไม้ใหญ่ครับมันเป็นต้นไม้ใหญ่ เป็นต้นฉำฉานะครับ มันเป็นต้นค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วน้ำก็ไหลเชี่ยวแรงนะครับไม่สามารถที่จะเอาออกได้นะครับ ดูครับโอ้โหปริมาณน้ำถือว่าเยอะมากครับ นี่มันยังมาไม่หมดนะครับ มันยังมาไม่หมดนะครับเนี่ยครับ สถานการณ์ที่ พรรคพวกส่งให้ดูนะครับทาง พื้นที่อำเภอปางมะผ้าเนี่ยกำลังน้ำกำลัง ไหลหลากนะครับน้ำเป็นน้ำป่ากำลังไหลหลาก เข้าท่วมพื้นที่ทางการเกษตรของ ชาวบ้านนะครับ ครับ ครับและนี่ก็เป็น คลิปสถานการณ์น้ำป่าในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนคลิปที่2นะครับ ก็เรียกได้ว่าปีนี้เนี่ยเป็นปีที่2เข้ามาแล้วนะครับ ที่น้ำป่ามาไหลแรง เยอะเชี่ยวขนาดนี้นะครับผม โอเคครับผมยังไงผมก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าสถานการณ์ ล่าสุดจะเป็นยังไงเดี๋ยวจะมา ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้รับชมกันอีกนะครับ ก็หวังว่าน้ำคงจะไม่มาเยอะกว่านี้นะครับ ครับ ก็ขอลืมบอกไปนะครับ ผลพวงที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับปริมาณน้ำฝน ปริมาณน้ำที่เพิ่มขึ้นนะครับมาจากน้ำฝน เนื่องจากพายุ นะครับพายุที่เข้ามานะครับ ถ้าจำไม่ผิดเป็นพายุฮีโกสนะครับฮีโกส ที่ ซึ่งทางกรมอุตุนะครับได้แจ้งเตือนมา ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากช่วยกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม สวัสดีครับ